พระธรรมพระวินัยต้องใหญ่ที่สุดนี่คือพระพุทธศาสนา สิ่งไหนที่เป็นไปตามหลักคำสอนก็สอนลูกศิษย์ลูกหาสอนอุบาสกอุบาสิกาที่สอนพระลูกพระหลานที่ สิ่งไหนที่ผิดจะไปทำนะลูก นี่พ่อจะพาทำนี่เป็นร่มโพล่มไทรที่ อบอุ่น ให้กับลูกกับหลานนี่ก็เอาตัวเองขึ้นดิ เหมือนพระองค์พระสังฆราชไหมท่านเก่งไหมล่ะ พอละละ คณะสงฆ์ทั้งหลายอยู่ที่พระองค์ตรัสนะ อย่าทำลายพระพุทธศาสนาเลย ให้อยู่ในธรรมอยู่ในวินัย การใช้จ่ายปัจจัยก็มีอยู่ก็ทำตามนี้ตามนี้ อะไรก็ทำตามนี้ตามนี้มีใครฟังพระองค์ไหมล่ะ แต่แต่ว่าเทศแต่พระหลายแสนรูปไม่มีใครสนใจ ลองคิดดูสิ ไอ้แล้วพวกเรานี่เป็นชาวพุทธนี่สมมุติมารวมไหมล่ะเป็นผู้ทำลายศาสนาร่วมกันนี่ นั่นไม่ใช่เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา แล้วดูแลรักษาปกป้อง ไอ้พวกเราเป็นผู้ทำลาย ถึงแต่พระนี่เป็นผู้ทำลายก่อนแล้วเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวก็ได้อวดกันแล้วออกโซเชียลแล้ว เออมักน้อยสันโดษพระทำนา พระทำไร่ พระปลูกมันปลูกฟักแฟงแตงกวาไว้ขาย เอาแล้ว แห่กันสาธุการแล้วว่าท่านมีสติกำลังปัญญาไม่งอมืองอเท้า ดูที่เจ้าพุทธเรา พี่นาเอา มีเหรอพระต้องปฏิบัติตามหลักธรรมหลักวินัย มักน้อยสันโดษ มีอย่างไรฉันอย่างนั้น สิ่งไหนที่เป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในทางโลกเข้าไปช่วยเหลือ ถ้าพอมีพอเป็นพอไปทางด้านจตุปัจจัย หลักคำสอนของพระเจ้าออกไปเผยแผ่บอกนี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ นี่อาบัติของพระเป็นอย่างนี้พวกเรารักษาร่วมกันทั้งพระด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกาด้วย ตัวนี้ผิดพระวินัยนะอย่าเอามาตัวนี้ถูกพระวินัยนะให้พวกเรารักษาด้วยกันนี่เป็นบุญ หลักธรรมหลักวินัยเป็น ไอตัวบุญตัวกุศลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเรียกว่าเนื้อนาบุญของโลก หลักธรรมหลักวินัยนี่แหละคือเนื้อนาบุญของโลก ถ้าพระอยู่ตามธรรมตามวินัยพระรูปนั้นก็คือเนื้อนาบุญของโลกถ้าพระผิดธรรมผิดวินัยนั่นแหละก็คือเนื้อนาบาปของโลก เข้าใจไหมตอนนี้ที่พูดให้ฟังนะ เดี๋ยวเราจะกราบไหว้โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองนี่เลย ภิกษุ สมณะไม่ได้อยู่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เห็นไหมล่ะสมณะไม่ได้อยู่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง สมณะไม่ได้อยู่ที่ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเดินจงกรมนั่งภาวนา ไปค้นดูที่ เรียนกันทุกคนนี่ ไม่ได้อยู่ที่เก้าชฎา ดำน้ำล้างบาปไม่ได้อยู่ที่ ไอ้ อะไรล่ะ ใส่ชฎาไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่ใส่ชฎาเก้าผม แล้วดำน้ำอย่างนี้อยู่บัญญัติไปหมดเนี่ย สมณะที่แท้ก็คือผู้ที่ละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะได้แล้ว เราตถาคตจึงเรียกผู้นั้นว่าสมณะ เราเป็นอุบาสิกานี่ละโลภโกรธหลงได้ก็คือสมณะ อย่างนั้นจะมีพระโสดาบันเกิดขึ้นพระสกิทาคาอนาคาอรหันต์เกิดขึ้น เหลือทั้งพระเถรเณรชีอุบาสกอุบาสิกา ลองคิดดูที่ นี่พวกเรานี่เป็นอะไรกัน ไปเทศแต่เทศเสียง หาเงินหาทอง ออกอะไรล่ะ ออกไอ้เหรียญหาเงินหาทอง ออกตะกรุดหาเงินหาทอง ออกสิ่งมหัศจรรย์ว่าพญานาคเลิศพญานาคประเสริฐออกหาเงินหาทองซองเขียวซองขาวตั้งโน่นสร้างนี่ มันมีเหรอในหลักคำสอน แต่บอกว่าได้บุญมากได้อานิสงส์มาก เหมือนกับเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้านั่นแหละ ได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ถ้าใครได้เบิกพระเนตรพระพุทธเจ้ากรรมในอดีตถูกลบล้าง การงานในทางโลกมีแต่เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองไม่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบากมันมีในพระสูตรไหนล่ะ เห็นในสมัยพุทธกาลสร้างพุทธรูปไหมล่ะ พระสูตรไหนเนี่ย เรียนกันทุกคนนี่ เลยปล่อยให้ผู้ไม่รู้อุบาสกอุบาสิกาเสียเงินเสียทองเป็นหลายล้านหลายพันล้าน เพื่อสร้างพระพุทธรูปแล้วก็เบิกพระเนตร เสียเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านกลับไปตกนรก ความเป็นจริงทำไมไม่สอน โอกาสพ่อครูอาจารย์นะไม่ได้ประมาทพ่อครูอาจารย์ไม่ได้ไปว่าพ่อครูอาจารย์นะไม่ได้ตำหนิแต่นี่คือธรรมคือวินัย ถ้าพวกเราไม่รักษาใครจะรักษา พระเถรเณรจีวาสุจิการรักษาร่วมกันไม่ใช่เหรอ